ยินดีต้อนรับคณะกรรมการประเมิน รายงานผลการปฏิบัติงานของข้าราชการครู และบุคลากรทางการศึกษาสายงานการสอน นางสาวพรพิมลศรีแพงมน ตำแหน่งครูผู้ช่วยโรงเรียนบ้านตลาดชัย สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาบุรีรัมย์เขตหนึ่ง จบการศึกษาศิลปศาสตร์บัณฑิต สาขาประวัติศาสตร์ มหาวิทยาลัยมหาสารคาม และประกาศนียบัตรบัณฑิตวิชาชีพครูวิทยาลัยบัณฑิตเอเชีย งานที่ได้รับมอบหมาย ปฏิบัติหน้าที่ครูประจำชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่ง ครูประจำกลุ่มสาระการเรียนรู้สังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรม ปฏิบัติการสอน ยี่สิบเอ็ด ชั่วโมงต่อสัปดาห์ สอนในระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สี่ ถึงชั้นมัธยมศึกษาปีที่สาม องค์ประกอบที่หนึ่งการประเมินประสิทธิภาพและประสิทธิผลการปฏิบัติงานตามมาตรฐานตำแหน่ง หนึ่ง ด้านการจัดการเรียนรู้สร้างและพัฒนาหลักสูตร วิเคราะห์หลักสูตร มาตรฐานการเรียนรู้และตัวชี้วัด ให้ผู้เรียนได้พัฒนาสมรรถนะและการเรียนรู้เต็มตามศักยภาพ ปฏิบัติการสอนโดยออกแบบการจัดการเรียนรู้ให้ผู้เรียนมีทักษะ คุณลักษณะอันพึงประสงค์และสมรรถนะที่สำคัญตามหลักสูตร จัดกิจกรรมการเรียนรู้ อำนวยความสะดวกในการเรียนรู้ ใช้เทคนิควิธีการปฏิบัติแบบหลากหลาย ส่งเสริมผู้เรียนได้พัฒนาเต็มตามศักยภาพ เลือกและใช้สื่อเทคโนโลยีและแหล่งเรียนรู้ที่สอดคล้องกับกิจกรรมการเรียนรู้ สอดคล้องกับมาตรฐานการเรียนรู้และตัวชี้วัด พัฒนาการเรียนรู้ ส่งผลต่อคุณภาพผู้เรียน วัดและประเมินผลการเรียนรู้ด้วยวิธีการที่หลากหลายเหมาะสม สอดคล้องกับมาตรฐานการเรียนรู้ ให้ผู้เรียนพัฒนาการเรียนรู้อย่างต่อเนื่อง จัดบรรยากาศที่ส่งเสริมและพัฒนาผู้เรียนให้เกิดกระบวนการคิด ทักษะชีวิต ทักษะการทำงาน ทักษะการเรียนรู้ และนวัตกรรม สื่อและเทคโนโลยี อบรมบ่มนิสัยให้ผู้เรียนมีคุณธรรม จริยธรรม คุณลักษณะอันพึงประสงค์ และค่านิยมความเป็นไทยที่ดีงาม สอง ด้านการส่งเสริมและสนับสนุนการจัดการเรียนรู้ จัดทำข้อมูลสารสนเทศของผู้เรียน โดยการวิเคราะห์ผู้เรียนเป็นรายบุคคล ดำเนินงานตามโครงการระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียน ประสานความร่วมมือกับผู้มีส่วนเกี่ยวข้องเพื่อพัฒนาและแก้ปัญหาผู้เรียน ร่วมปฏิบัติงานทางวิชาการและงานอื่นๆของสถานศึกษา เพื่อยกระดับคุณภาพการจัดการศึกษาของสถานศึกษา ประสานความร่วมมือกับผู้ปกครอง หรือผู้เกี่ยวข้องเพื่อร่วมกันพัฒนาผู้เรียน สาม ด้านการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ มีการพัฒนาตนเองอย่างเป็นระบบและต่อเนื่อง เพื่อให้มีความรู้ ความสามารถ และร่วมกิจกรรมการฝึกอบรม หรือกิจกรรมการแลกเปลี่ยนเรียนรู้กับเพื่อนครูทั้งในและนอกโรงเรียนอย่างต่อเนื่อง มีส่วนร่วมในการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ทางวิชาชีพ เพื่อพัฒนาการจัดการเรียนรู้ เพื่อแลกเปลี่ยนประสบการณ์ในการปฏิบัติงานทั้งด้านการสอนและงานอื่น ๆ ที่ได้รับมอบหมาย นำความรู้ที่ได้จากการพัฒนาตนเอง มาใช้ในการพัฒนาคุณภาพผู้เรียน และการพัฒนานวัตกรรมเพื่อการจัดการเรียนรู้ให้เกิดประโยชน์สูงสุดแก่ผู้เรียน องค์ประกอบที่ สอง การมีส่วนร่วมในการพัฒนาการศึกษา ความสำเร็จของงานที่ได้รับมอบหมายจากผู้บังคับบัญชา ด้านการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนกลุ่มสาระการเรียนรู้ สังคมศึกษาศาสนาและวัฒนธรรม งานส่งเสริมประชาธิปไตยในโรงเรียน จัดกิจกรรมเลือกตั้งกรรมการสภานักเรียน กิจกรรมเดินรณรงค์วันต่อต้านยาเสพติดโลก และงานส่งเสริมคุณธรรม จริยธรรม องค์ประกอบที่ สาม การปฏิบัติตนในการรักษาวินัยคุณธรรมจริยธรรม และจรรยาบรรณวิชาชีพ ยึดมั่นในสถาบันหลักของประเทศ อันได้แก่ ชาติ ศาสนา พระมหากษัตริย์ ตั้งใจปฏิบัติงานมีความรับผิดชอบต่อหน้าที่ มีจิตอาสาจิตสาธารณะ มุ่งประโยชน์ส่วนรวม ดำรงตนเป็นแบบอย่างที่ดี ยึดถือและปฏิบัติตามจรรยาบรรณของวิชาชีพ ปฏิบัติตนตามระเบียบวินัย และจรรยาบรรณวิชาชีพครูอย่างสม่ำเสมอ มีวินัยและการรักษาวินัย มุ่งมั่นที่จะพัฒนาผู้เรียนให้เป็นคนดี คนเก่ง และมีความสุข เป็นแบบอย่างที่ดี และเป็นที่ยอมรับของบุคคลในวิชาชีพและสังคม